ในช่วงนี้นะคะก็จะเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ชมนะคะ การเตรียมงานนะคะการสัมภาษณ์ของนักเรียนชมรมนะคะศิลปะการถ่ายภาพนะคะว่าบรรยากาศก่อนที่จะถึงงานในค่ำคืนนี้นะอุปสรรคมันมีมากน้อยแค่ไหนนะคะว่าเราจัดเตรียมงานทุกคนเต็มที่อย่างไรนะคะก็ขอเชิญท่านทุกท่านนะคะได้รับชมนะ VTR ในชุดที่ 3 นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีนะครับ เราก็จะพาไปชมบรรยากาศงานจตุรมิตรเบญจมาราชูทิศทั้ง 4 โรงเรียนนะครับผมซึ่งปีนี้โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีได้รับเป็นเจ้าภาพอีก1ปีนะครับเป็นปีที่ 5 ของงานในปีนี้ ก็เราจะไปชมภาพบรรยากาศว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม วันนี้เรามาอยู่กับท่านผอ.สมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ผอ.โรงเรียนเบญจมาราชูทิศราชบุรีนะครับผมท่านผอ.ครับผมอยากจะสัมภาษณ์ว่าท่านคิดยังไงกับบรรยากาศ งานจตุรมิตรในปีนี้ครับ
ก็เป็นความร่วมมือกันของ คุณครูนักเรียนนะครับของโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีที่เป็นเจ้าภาพ เราก็แบ่งงานกันออก ดูแลเป็นรายจังหวัดนะครับก็คิดว่า รูปแบบของงานปีนี้ก็จะกระชับนะครับพยายามที่จะให้มันกระชับแล้วก็ เน้นเรื่องของความประหยัดนะครับเน้นเรื่องของความประหยัดแล้วก็คิดว่า รูปแบบของงานก็จะออกมาเป็นในลักษณะของ ความร่วมมือกันแล้วเราก็ได้นำนโยบายของจังหวัดมาร่วมในขบวนด้วยนะครับ ส่วนการแข่งขันกีฬานั้นเรามีการเตรียมความพร้อมมา นานนะครับก็คิดว่า ปีนี้เราจะพยายามรักษาถ้วยพระราชทานเอาไว้ให้ได้นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนั้นก็ทราบว่าแต่ละจังหวัดก็เตรียมตัวมาดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานให้เต็มที่นะครับ รูปแบบของงานก็วันที่ 13 ก็จะมีงานเลี้ยงต้อนรับนะครับจะได้มีโอกาส แสดงออกของนักเรียนในแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณท่านผอ.มากครับขอบคุณครับ วันนี้เรามาอยู่กับท่านอาจารย์นฤมลโชติสิริกุลวัฒน์นะครับผม
ค่ะ
อยากจะมาสอบถามท่านอาจารย์ว่า อาจารย์คิดว่าภาพบรรยากาศงานในปีนี้จะงานจตุรมิตรจะออกมาเป็นยังไงครับ
ในภาพรวมนะคะ โดยด้วยดูด้วยสายตาแล้วดีค่ะ เพราะความเตรียมพร้อมของโรงเรียนเรานะคะ ก็ต้องทำให้ยิ่งใหญ่อะค่ะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาที่เราไปเขานี่เขาจัดทำอย่างดี เราก็ดูแบบอย่างของเขาเพื่อมาปรับปรุงให้ของเรานั้นดียิ่งขึ้นนะคะ
โอเคครับงั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
วันนี้เราอยู่กับอาจารย์สิริพรชลพฤกษานะครับผม วันนี้ผมอยากจะมาสอบถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดยังไงกับภาพบรรยากาศงานจตุรมิตรปีนี้ครับผม
ก็ งานในปีนี้เป็นปีที่ 5 นะคะ ก็จะต้องดีกว่าปีแรกที่โรงเรียนของเรา ได้จัดขึ้น เพราะว่าได้มีการเตรียมพร้อมทุกๆด้านทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ศิษย์เบญจมะทุกคนนะเต็มกำลังความสามารถต้องออกมาดีเลิศแน่ๆค่ะ
งั้นขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์นิกรชัยสงครามนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอบถามอาจารย์ว่า อาจารย์คิดยังไงกับภาพบรรยากาศงานจตุรมิตรที่จะออกมาในปีนี้ครับ
ก็ดูจากการเตรียมพร้อมของโรงเรียนเรานะครับ ก็คิดว่าปีนี้ ทั้งครูนักเรียนแล้วก็ทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่าหรือว่าสมาคมต่างๆ ก็ร่วมมือร่วมใจกันพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรครั้งนี้แน่นอนครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าโรงเรียนใดที่จะได้รับชัยชนะในการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้ครับ
Okay.
โอ้อันนี้ไม่ต้องคิดเลยครับเบญจมาราชูทิศราชบุรีแน่นอนครับ
โอเคครับงั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์นิกรมากนะครับผมขอบคุณครับ วันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ชัญญาพรหมสรรแล้วก็อาจารย์ชลิตสมศรีนะครับผม อันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ทั้งอาจารย์ทั้งสองว่าอาจารย์คิดว่า ภาพบรรยากาศงานจตุรมิตรในปีนี้จะออกมาเป็นยังไงครับ
ครูคิดว่ามีการเตรียมความพร้อมที่ดีบรรยากาศในการ ซ้อมหรือการแสดงก็น่าจะออกมาเป็นที่ประทับใจของโรงเรียนที่มาร่วมกิจกรรมกับของเราค่ะ
และอาจารย์ชลิตว่าไงครับ
ว่าคนเยอะ แน่นอนคนเยอะ คิดว่าน่าสนุกอีก เพราะคนตั้งเยอะ แล้วก็มีนักเรียนโรงเรียนอื่นใช่ไหมโรงเรียนเราก็ต้องสนุก ถูกป่ะคืนเคงแน่นอน
โอเคครับ แล้วผมอยากสอบถามอาจารย์อีกหนึ่งคำถามว่า อาจารย์คิดว่าโรงเรียนเบญจมะใดที่จะได้รับชัยชนะในการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรในปีนี้ครับ
ไม่ได้เข้าข้างนะอยู่เบญจมาราชบุรีก็ต้องเชียร์เบญจมาราชบุรีแหละ
โอเคครับผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองมากครับขอบคุณครับ วันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์อิสราลุ่งอภิญญานะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ว่าอาจารย์คิดยังไงกับ บรรยากาศภาพในงานจตุรมิตรที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ
ก็ทุกคนเตรียมตัวกันอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นครูอาจารย์ เพราะฉะนั้นงานนี้ออกมาจะต้องดีค่ะ ต้องเลิศสวยๆนะคะ อลังค่ะ
แล้วผม จะถามอาจารย์อีกหนึ่งคำถามว่าอาจารย์คิดว่า โรงเรียนเบญจมาใดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้ครับ
แน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นเบญจมาราชูทิศราชบุรีค่ะ
โอเคครับต้องขอขอบคุณอาจารย์อิสลามากนะครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับผม
สมัยค่ะ แบมค่ะ แพรค่ะ
อ้าววันนี้ผมจะมาถามว่า คิดยังไงกับบรรยากาศงานจตุรมิตรในปีนี้ครับผม
เอาแพรก่อนละกัน ก็ดูคึกคืนมากกว่า4 ปีที่แล้วที่ลาดลีเป็นคนจัดเองนะคะเออก็ดูคึกคืนขึ้นมาขึ้น ก็ดู ผลลัพธ์ที่ได้น่าจะทุกโรงเรียนจากกี่โรงเรียนนะ สี่โรงเรียนน่าจะได้มิตรภาพที่ดีค่ะ ขอเป็นคำถามเลยค่ะ
ก็คิดว่าโรงเรียนใดจะได้แชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลในปีนี้ครับผม
โรงเรียนเบญจมาราชอุทิศราชบุรีค่ะ
เพราะอะไรครับ
อ้าว นี่ต้องถามแพรอีกแล้วแหละ
เพราะนักบอลโรงเรียนลาดลีเก่งมากค่ะ แล้วหล่อมากด้วยหล่อมากด้วย
หล่อมาก
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3คนมากนะครับขอบคุณครับ
พวกเรา เหล่ามาชุมนุมต่างภูมิใจรัก สมัครสมาน ล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม กิจใด ถ้าประสงค์มี รวมใจภักดีแด่พระจอมสยาม พร้อมปรึม ดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวาง ชะลองพระเดชบอกทางกตเวทีคุณ พระกรุณา
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐ จากวัฒนาพระจักเกียงฟุ้งเฟืองกระเดืองแดนดิน
ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ร่วมยืนร้อง มาร์ชจตุรมิตรเบญจมราชูทิศค่ะ
รักใครล้วนปองดอง เราพี่น้องข้าพระบาทองค์ราชา กราบบูชาพระปิยมหาราชกราบพระบาทพระมงกุฎเกล้าทรงสร้างสรรค์ เบญจมาราชุทิศสถาบัน ร่วมยึดมั่นก่อกำดีเพื่อแผ่นดิน จตุรมิตรสถิตไว้ให้ลือเลืองนามประเทืองเบญจมาราชุทิศถิ่นศึกษา ร่วมสร้างชาติทั้งองค์อาจร่วมพัฒนา ความก้าวหน้าความเรืองรุ่งมุ่งด้วยกัน ราชบุรีปัตตานีนี่เบื้องฟ้า นครศรีธรรมราชจันทบุรีไม่มีสองเป็นทั้งสี่ล้วนรักใครหลวงปองดองเป็นพี่น้องข้าพระบาทองค์ราชา กราบบูชาพระปิยมหาราชกราบพระบาทพระมงกุฎเกล้าทรงสร้างสรรค์ เบญจมาราชุทิศสถาบัน ร่วมยึดมั่นก่อกำดีเพื่อแผ่นดิน เบญจมาราชุทิศสถาบัน ร่วมยึดมั่นก่อกำดีเพื่อแผ่นดิน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานเลี้ยงสังสรรค์จตุรมิตรเบญจมราชูทิศราชบุรีแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ณ บัดนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ประธานในการดำเนินการจัดการแข่งขันจะนำนะคะคณะผู้บริหารจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศ บนเวทีและจะขอเรียนเชิญท่านประธานได้กระทำพิธีเปิดงานเลี้ยงสังสรรค์ในค่ำคืนนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี นำคณะผู้บริหารทั้ง4เบญจมะสู่เวทีณบัดนี้ค่ะ เรียนเชิญนะคะเรียนเชิญคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะคะ บนเวทีค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ฉันทานุรักษ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ท่านผู้อำนวยการวิริศสกุลรัตน์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีท่านผู้อำนวยการภักดีเหมธานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศและผู้อำนวยการโรงเรียน ปัตตานีนะคะ ค่ะเดี๋ยวท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิดเรียนเชิญท่านด้านหลังก่อนค่ะ ท่านคณะกรรมการเชิญด้านหลังค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะ ท่านจุมพลทองใหม่นะคะเบญจมราชูทิศปัตตานีท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ค่ะ และลำดับต่อจากนี้ไปนะคะ ทางครอบครัวเบญจมราชูทิศ ได้รับเกียรติจากนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีซึ่งท่านก็เป็นอดีตศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศราชบุรีท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเลี้ยงต้อนรับสังสรรค์กีฬาจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ณ สนามโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีขอทุกท่านปรบมือต้อนรับนะคะท่านสุรพลแสวงศักดิ์ผู้ราชการจังหวัดราชบุรีค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวต้อนรับทุกๆท่านที่มาร่วมงานสังสรรค์ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับเรียนท่านผอ.สังกรรักชูชื่นนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 8 ท่านผอ.ชูศรีอุดมกุศลศรี ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ราชบุรี เขต 1 ท่านอาจารย์สมบูรณ์ดำริ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัด อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี ผู้ริเริ่มการจัดการแข่งขัน กีฬาจตุรมิตรเบญจมราชูทิศ แห่งประเทศไทย ท่านผอ.สมศักดิ์ฉันทานุรักษ์ ท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ในครั้งที่5นะครับซึ่งเวียนมานะครับเป็นรอบที่2นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับทั้งจากจันทบุรี นครศรีธรรมราชและปัตตานี คณะครูอาจารย์ ลูกหลานเยาวชน ครอบครัวเบญจมราชูทิศจากทั้ง4จังหวัด ท่านแขกผู้มีเกียรติ พี่น้องสื่อมวลชน ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ ผมเองผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่มาอยู่ ท่ามกลางคนครอบครัวเดียวกัน ผมเอง เด็กที่สำเร็จการศึกษาจากสถานศึกษาแห่งนี้ครับสุรพลแสวงศักดิ์ ปัจจุบัน จากการที่ได้รับความรู้ ได้รับสิ่งที่ดีงามจากทั้งครูบาอาจารย์ จึงทำให้ ประสบความสำเร็จได้ทำหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับมาต้อนรับ คนในครอบครัวเดียวกันนะครับที่จะได้มาทำการแข่งขัน กีฬา จตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิ่งสำคัญ ผมต้องขอชื่นชม ทั้งในผู้ที่ได้ริเริ่ม การจัดการแข่งขันนั่นก็คือท่านอาจารย์สมบูรณ์ดำริ ต้องขอชื่นชม ในสิ่งที่ ดีงามนะครับที่ สถาบันการศึกษา จากทั้ง4จังหวัด ได้มีมิติสัมพันธ์ที่ดี สิ่งดีงามที่ได้รับนอกจากความสมัครสมานสามัคคี ความมีน้ำใจในนักกีฬา ความคิดที่สร้างสรรค์ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็จะได้นำเอาแนวทางที่ดีงามนั้นไปใช้ในการพัฒนาและ ดำเนินการที่จะ ปรับปรุงสถาบันการศึกษาของแต่ละจังหวัด ผมเรียนว่าวันนี้ ครอบครัวของโรงเรียนเบญจมราชูทิศ มาที่จังหวัดราชบุรี ผมและเจ้าภาพ นะครับ ก็คือทั้งท่านผอ.สมศักดิ์ คณะครู ลูกหลานเยาวชนของเบญจมราชูทิศราชบุรี ก็นำเอาความร่มเย็นนะครับต้อนรับคณะทุกท่านด้วยสายฝน นอกจากนั้นสิ่งสำคัญ ผมเชื่อว่า บรรยากาศของคนในครอบครัวเดียวกันนั้น ก็อยากที่จะให้ทุกคนนะครับ ได้มีความสุข มีความสนุกสนาน นะครับมีความ เป็นกันเองนะครับก็ให้เปรียบเสมือนว่าที่เบญจมราชูทิศราชบุรีแห่งนี้นั้น เปรียบเสมือนว่าเป็นบ้านของท่าน นะครับ ผมเรียนว่า ในห่วง 2-3 วันนี้คือจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คณะครูอาจารย์ลูกหลานเยาวชน ที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนั้น คงที่จะได้ไป แวะเยี่ยมเยียนท่องเที่ยว ในสถานที่ต่างๆ ผมเรียนว่าราชบุรีนั้น ตอนนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานภูมิภาคภาคกลางนั้น ได้พิจารณา